พาหุง สหัสสะมะภินิมมิตะสาวุทันตัง คีเมขะลัง อุทิตะโฆ ราชะเสนะมารัง ทานาทิธัมนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิยุชฌิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาระมะกะมัฏฐะมะถัตถะยักขัง ขันติสุทันตะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นาฬาคิริง คะชะวะรัง อะติมัตถะภูตัง ทาวะกิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัฏฐะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตตวานะกาทมุทะลัง อิวะคัพภินียา จินจายะทุฏฐวจ จินจายะทุฏฐวจนัง ชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนัง ตติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิปุตเตนะเถระภุชเขนะธมาปยันโตอิทูปัน เทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพราหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคะเนนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถายโยวาจโนทินัตถิเนสรเตมะทันตีหิตวานะเนกวิวิธา นิจุปัฏฐโว นิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักกยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปาราชิตาบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคัปปโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปปภาตัง สุหุติตัง สุขโน สุมุหุโต จะสุยิทัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภวันตุเต